สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้ก็มาพบกับบ่าวลำปางกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันหยุดเราก็จะมาพูดแบบเรื่องแบบสบายๆสำหรับวันนี้ผมก็จะพาไปดูว่าสิบจังหวัดที่มีการปลูกอ้อยมากที่สุดในประเทศไทยของปีล่าสุดนั่นเองครับก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นั่นเองครับเราก็จะไปดูว่าแถวทางนครปฐมราชบุรีโซนติดเมืองกาญพวกเฒ่าแก่ปลูกอ้อยที่เป็นร้อยร้อยพันไร่บ้านมีตังมีอิทธิพลในพื้นที่เล่นเกมการเมืองท้องถิ่นประดับบารมีซึ่งจะปลูกอ้อยสลับกับปลูกมันนั่นเองครับถ้าทางอนาคตผมก็อยากจะปลูกอ้อยเหมือนกันถ้าหาคนงานได้ ก็ลาออกจากงานประจำไปนานแล้วแต่โคราชเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใหญ่สุดในประเทศไทยไม่ติดเลยเนี่ยแต่อีสานก็เล่นไปถึงห้าจังหวัดแล้วในอนาคตถ้าโรงงานน้ำตาลไปสร้างเพิ่มขึ้นอีกทางอีสานอนาคตอาจจะแซงทางภาคกลางไปได้ก็เป็นได้ ทางอีสานตอนนี้ทุ่งกุลาร้องไห้พวกโรงน้ำตาลก็จะไปสร้างให้ได้เพราะพื้นที่เหมาะการปลูกอ้อยแต่ก็ยังมีชาวนาบางส่วนมีการออกมาต่อต้านกันอยู่นั่นเองเพื่อสืบสานข้าวหอมมะลิข้าวที่อร่อยที่สุดในเมืองไทยไว้อยู่นั่นเองครับเราก็มาเริ่มดูกันเลยว่าในแต่ละพื้นที่จังหวัดไหนปลูกอ้อยอย่างไรนั่นเองครับ เราก็มาเริ่มกันที่อันดับที่สิบก็คือที่จังหวัดกาฬสินธุ์จะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าสิบแปด ไร่อันดับเก้าจังหวัดสระแก้ว สี่แสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่ ห้าแสน สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไร่ เจ็ดอันจังหวัดชัยภูมิ ห้าร้อย ห้าแสนหกหมื่นสี่พันห้าสิบสอง ไร่อันดับหกที่จังหวัดขอนแก่น หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ไร่มาดูอันดับห้าลพบุรี หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบหก ไร่อันดับสี่จังหวัดกาญจนบุรี เจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ ไร่มาดูที่อันดับสามจังหวัดอุดรธานี เจ็ดแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบหก ไร่มาดูที่อันดับสองก็คือจังหวัดกำแพงเพชร เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ ไร่ เราก็มาลุ้นที่อันดับหนึ่งกันเลยนะครับก็คือจะอยู่ที่ภาคกลางนั่นเองครับก็คือจังหวัดนครสวรรค์ปลูกมากสุดก็คือ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสาม ไร่นั่นเองครับเราก็เอามาให้พี่น้องเกษตรกรได้รับรู้รับทราบกันนะครับว่าในประเทศไทยนั้นที่ไหนจังหวัดอะไรปลูกอ้อยมากที่สุดผมก็เอามาให้รับรู้มาบอกกล่าวกันแล้วนะครับผมชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวข่าวเรื่องราวในคลิปต่อๆไปของอุตสาหกรรมอ้อยและชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ